สติรู้สึกตัวลมหายใจ มีสติรู้สึกตัวลมหายใจ มีสติรู้สึกตัวลมหายใจใจเย็นยังเอาอีกรอบหนึ่งมีสติรู้สึกตัวลมหายใจ มีสติรู้สึกตัวลมหายใจ มีสติรู้สึกตัวลมหายใจโอ้ยเก่งจังเลย เก่งจังเลยใจเย็นหรือยัง ใจเย็นแล้วค่ะ มันน่าใจเย็นขึ้นแล้วค่ะ
อืมใจเย็นที่ไหนนะครับ
ใจเย็นขึ้นยัง ใจเย็นขึ้นยัง
ใจเย็นที่ไหนแล้วครับ
สงบยัง สงบยัง สงบยัง
เสียวเหลือเกินครับ
โอ้
เช้านี้
โหใจเย็นขึ้นแล้วค่ะ มันน่าทำสติสมาธิแล้วค่ะ
ใจร้อน
ใช้กีตาใช้กีตา
โอ้ ยเสียวเหลือเกิน
มีสติรู้สึกตัวลมหายใจ
ฟันเขาเม็ดข้าวโพดเขานะ ฟันเม็ดข้าวโพดดูดิ
มีสติรู้สึกตัวลมหายใจ
ดูฟันเม็ดข้าวโพดดิ
มีสติรู้สึกตัวลมหายใจมาคุณแม่ไปอาบน้ำก่อนเก่งมากค่ะอ่าเก่งมาก
โอ้ยเสียวเสียวเสียว
อืม